สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ seven two Channel และวันนี้ seven two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Black Clover กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะอย่าง เดือดดุตอนที่ สามร้อยห้าสิบ นั่นเอง และมังงะในตอนนี้จะมีชื่อตอนว่า สตรีศักดิ์สิทธิ์สารภาพบาปเท้าความถึงมังงะในตอนก่อน มังงะในตอนก่อนตัวของซิสเตอร์เนี่ยก็ได้ต่อสู้กับแอสตาและในการต่อสู้ครั้งนี้ซิสเตอร์เองเนี่ยก็ได้ทราบทุกอย่างเกี่ยวกับแอสตาแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่สามารถห้ามตัวเองได้ เขาได้แต่ร้องไห้ไปขณะต่อสู้ จนสุดท้ายแล้วแอสตาก็สามารถโจมตีซิสเตอร์ลิลลี่ได้ด้วยพลังแอนตี้เวทตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุด หลังจากซิสเตอร์ลิลลี่ถูกแอสตาฟัน ตัวเธอตอนนี้เนี่ยพลังพาดินเนี่ยก็เริ่มสลายทำให้เธอจากตอนแรกที่กำลังลอยอยู่เนี่ยก็เริ่มตกลงมา โดยที่แอสตาเนี่ยเป็นคนประคอง และเสียงของแอสตาเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าซิสเตอร์ครับ ซิสเตอร์เนี่ยก็ได้พูดกลับมา แอสตา ฉันขอโทษ ที่ฉันพูดจาโหดร้ายกับเธอมาโดยตลอด แอสตาในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดกลับไป เรื่องนั้นมันช่างมันเถอะครับ ส่วนซิสเตอร์ลิลลี่ตอนนี้เนี่ยได้แต่ร้องไห้ นี่ตัวเรานะทำเรื่องโหดร้ายกับผู้คนไว้มากมาย และจากนั้นซิสเตอร์ก็ได้พูดออกมา ฉันน่ะเศร้าใจกับการกีดกันด้วยพลังเวทที่โลกชั้นสูง อยากให้ผู้คนน่ะเท่าเทียมกันมีความสุข ถึงแม้เป็นนักบวช แต่ว่าสมาคมเองก็มีการกีดกันและแบ่งระดับชั้นตามพลังเวท ถึงจะสวดภาวนาต่อพระเจ้ามากเท่าไหร่ สวดสักแค่ไหนนะก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นแล้วฉันน่ะจึงหนีมายังโลกที่ถูกทอดทิ้ง อย่างน้อยแล้วถึงจะเป็นคนอย่างฉันน่ะก็ยังอยากจะช่วยคนที่สามารถช่วยได้ แอสซาที่ฟังซิสเตอร์พูดก็ได้พูดกลับไป ซิสเตอร์ แต่แล้ววินาทีนั้นริวเนี่ยก็ได้เดินมา ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะว่าแอสตาน่ะแข็งแกร่งได้ก็เพราะว่าเธอช่วยไว้ ถ้างั้นแล้วคราวนี้เธอก็ลองพึ่งผู้ชายคนนี้ที่เธอลองช่วยดูไหมล่ะ ซิสเตอร์ที่ได้ฟังริวพูดเนี่ยก็ได้หันมาหาริวก่อนที่เธอเนี่ยจะร้องไห้และมองหน้าแอสตา แอสตา ศึกการต่อสู้ที่อาณาจักรโคเวอร์นะเหลืออีกสามวัน ก่อนจะถึงวันพิพากษา ลูเซียสตอนนี้นะกำลังเตรียมการอยู่ เอาเวทกายเนื้อ <coughs> เวทเลือดกระดูกของพี่น้องโซลาติส มารวมกับเวทวิญญาณของตนเอง จนได้พลังอันร้ายกาจมา สามารถเปลี่ยนร่างกายและจิตใจของคนอื่นได้อย่างใจนึก หรือจะสร้างคนขึ้นใหม่จากศูนย์เลยก็สามารถทำได้ เป็นเวทที่เหมือนกับพระเจ้าอย่างแท้จริง และในวันพิพากษาที่กำลังจะมาถึงในอีกสามวัน ลูเซียสเจ้าหมอนั่นนะจะยึดเอาพลังเวททั้งหมดในโลกใบนี้ไป แอสซาที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้เหงื่อตก พลังเวทในโลกนี้ทั้งหมดงั้นเหรอครับ จากนั้นซิสเตอร์เนี่ยก็ได้พูดต่อ แน่นอนว่าที่พูดน่ะหมายถึงที่ฮิโนะคุนี้เองก็ด้วย ก็น่าจะโดนไปด้วย ตัวฉันในตอนนี้นะละอายใจมากเหลือเกิน ขอโทษด้วย ขอโทษด้วยจริงๆ ที่ฉันไปช่วยลูเซียสปลุกมังกรห้าเศียรนั้นขึ้นมาทำให้ทุกคนที่นี่นะต้องโชคร้าย วินาทีนั้นแอสซ่าก็ได้พูดแทรกมาซิสเตอร์เองนะไม่ได้ผิดหรอก ผมนะจะไม่ยกโทษให้กับใครที่มาโทษซิสเตอร์เด็ดขาด สิ้นคำพูดของแอสซ่าซิสเตอร์ตอนนี้ก็ได้แต่ร้องไห้ ขอบคุณนะ แอสตาเมื่อสิ้นคำพูดนั้นซิสเตอร์เนี่ยก็ได้หลับตาลง ตอนนี้แอสตาเนี่ยก็ได้ตกใจซิสเตอร์แต่แล้ววินาทีนั้นริวเนี่ยก็ได้พูดแทรกมา ตัวเธอยังไม่ตาย แต่ว่าได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ก็มีแต่ต้องโค่นลูเซียได้เท่านั้น ฟูมิโตะเอาพลังอาคมฟื้นฟูรักษาเธอที ฟูมิโตะที่ได้ฟังคำสั่งเนี่ยก็ได้ตอบรับครับ จากนั้นฟูมิโตะก็ได้ใช้พลังอาคมในการฟื้นฟูเขารักษาซิสเตอร์ เสียงของแอสซ่าเนี่ยก็ได้พูดออกมา ขอบคุณครับคุณฟูมิโตะ เพราะฉะนั้นแล้วผมขอฝากซิสเตอร์ด้วยครับ ฟูมิโตะก็ได้พูดกลับมา อืม ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ตอนนี้แอสซ่าทำได้เพียงแค่มองหน้าของซิสเตอร์ รอก่อนนะครับซิสเตอร์ ผมจะต้องโค่นลูเซียสให้ได้ และเพื่อการนั้นแล้ว ผมน่าจะเป็นคนจัดการ ไอ้มังกรห้าหัวตัวนี้เอง และแล้วมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ สามร้อยห้าสิบ ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้สั้นมากๆเลยเนี่ยผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาวิเคราะห์ให้ฟัง หลักๆแล้วนะ ขอวิเคราะห์แต่เรื่องซิสเตอร์กันแล้วกัน เพราะมังงะในตอนนี้เนี่ยแม่งคุยแต่เรื่องของซิสเตอร์ทั้งนั้นเว้ย ซิสเตอร์ตอนนี้เนี่ยพลังพาดินเนี่ยหายไปเกลี้ยงแล้ว และก็ได้มีการเฉลยว่าทำไมซิสเตอร์เนี่ยถึงได้กลายเป็นนักบวชและได้เลี้ยงดูแอสซ่ามา เนื่องจากว่าเธอเนี่ยค่อนข้างเศร้าใจมากกับโลกของเวทมนต์ที่ได้แบ่งชนชั้น ดังนั้นแล้วตัวเธอเนี่ยจึงได้หนีเป็นนักบวช นั่นก็คือเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยต้องการความสุขและความเท่าเทียมกัน สุดท้ายแล้วเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ตอบโจทย์ซิสเตอร์เท่าไหร่นะการเป็นนักบวชเนี่ยเพราะว่าได้มาเจอกับแอสซ่าและยูโนะซะงั้น สุดท้ายคือแอสซ่าไม่ตกหลุมรักนักบวชกูเลยเชื่อเลย และมันจะดีมากถ้าเกิดซิสเตอร์ได้ตื่นมาในตอนท้ายเนี่ยหลังจากโค่นลูเซียสและแอสซ่ากับซิสเตอร์ได้รักกัน รู้เลยว่ายากมากๆอ่ะคงจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเพราะว่าซิสเตอร์เนี่ยไม่ได้มีแอสซ่าในใจหรือว่าคิดอย่างนั้นเลย อันนี้ก็ต้องรอดูเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไง จะจบลงที่โนเอลหรือว่าจบลงที่ซิสเตอร์หรือว่ามิโมซาอืม คิดหนัก อีกเรื่องหนึ่งคือการต่อสู้ตัดสินที่อาณาจักรโคเวอร์ ตอนนี้เหลือเวลาแค่ สาม วัน เอาจริงๆนะแอสซ่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ทันได้วาร์ปกลับไปที่อาณาจักรโคเวอร์เลย ผมคิดว่านะหลังจากจัดการมังกรห้าเศียรเสร็จเนี่ยแอสซ่าน่าจะหาทางกลับในวันนี้หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้ แต่ความจริงแล้วผมคิดว่าแอสซ่าไม่น่ากลับเองได้ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยกลุ่มของนักเนี่ยก็กำลังออกตามหาแอสซ่าอยู่ และคิดว่าถ้าเกิดแอสซ่าสามารถจัดการกับมังกรห้าเศียรได้เนี่ยตัวของนักเนี่ยต้องโผล่มารับแอสซ่าแน่ๆ ดังนั้นแล้วมังงะในตอนหน้าไว้มารอรับชมกัน คลิปนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ก่อนจากกันไปใครต้องการเติมเกม อาร์ วี อาร์ เอ็กซ์ Marvel Snap Overwatch Valorant Free Fire Cyberpunk พี ยู บี จี Mobile ก็สามารถเติมไปที่เซตังบริการเติมเกมเติมเกมราคาถูก ลิงก์ตรงใต้ปักหมุดบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ